สองคนนี่ยังไม่รู้นะ ว่าใครจะได้ที่หนึ่ง เก้าเก้าเก้าขาออกมาเลย ทั้งทั้งคู่เลย โอ้นี่ก็คนคนละไซส์อีกเหมือนกัน นะไม่รู้ว่าใครใครจะได้รองอันดับหนึ่งอ้าวขอแสดงความยินดีกับเด็กหญิง
น้ำผึ้ง น้ำผึ้ง
จีรัชยาศรีนุชจากโรงเรียนวัดลาดปลาเขาขอแสดงความยินดีกับเด็กหญิง Natthanicha ศรีจากโรงเรียนวัดบ้านกลางจังหวัดจังหวัดระยองนะครับ ระยองขอเรียนเชิญกรรมการ
ทีนี้ต่อไปทีนะ
ขึ้นถ่ายรูปอีกรอบนะครับ
แม่มือสั่น
ตอนนี้ซ้อมอยู่นะครับพิธีซ้อมอยู่นะครับ
เดี๋ยวพี่อ้อยช่วยนะลูกอ่ะค่ะ
เดี๋ยวบรรยากาศรับจริงเราค่อยดูกันอีกทีนะครับ ตอนนี้บรรยากาศนะครับ ทุกคนที่ได้รับถ้วยพระราชทานนะครับ
ทุกคนดูแบบไว้นะคะ ทุกคนดูแบบจากพี่อ้อยนะคะลูก
นี่นะครับ ทุกคนที่ได้ถ้วยพระราชทานนะครับอ๋อพี่เตยด้วยนะ
ทุกคนดูแบบไว้นะคะ พระราชทานนะคะ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ในงานสัปดาห์ส่งเสริมงานวันพ่อแห่งชาติ จัดโดยสมาคมผู้อาสาสมัครช่วยการศึกษาและคัดเลือกพ่อตัวอย่างแห่งชาติ ระดับประถมศึกษาประเภทชายเดี่ยว ชนะเลิศ เด็กชายณัฐพงษ์โชติพลาลักษณ์ โรงเรียนอนุบาลนครสวรรค์
ฝ่ายชายนะครับ ได้รับเป็นคนแรกเลยนะครับถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพ อืมให้เขา
ประเภทหญิงเดี่ยวชนะเลิศ เด็กหญิง Natthanicha ศรีโท โรงเรียนวัดบ้านฉาง
นโมนะครับ ชนะเลิศฝ่ายหญิง
ประเภทขับร้องหมู่ชนะเลิศ ทีมเยาวชนไทยหัวใจรักชาติ เด็กหญิงชวันณัฐ สมบูรณ์กุลวุฒิ เด็กหญิง